เหมียวทำไงดีล่ะเราจะออกจากที่นี่ยังไงดีคิดสิคิด
นี่เธอคนนั้นน่ะมานี่สิ อยากออกจากที่นี่จริงๆใช่ไหมล่ะฉันมีแผนเอาด้วยปะล่ะ
เอออะไรกัน
ในมือของเธอน่ะสามารถเสกไฟมาได้นะอยู่ในกระเป๋าน่ะ เอาไฟที่ออกมาน่ะไปเผาเลยโอ้ยไม่ใช่เผาอันนั้นนั่นมันทิชชู่
ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยนี่มันไหลฉันนู่นเผาตรงนู้น
นี่เหรออากระจกแตกแล้วเจ้านายดูเหมือนว่าในกระจกจะมีปุ่มอะไรด้วยแหละ
เออเธอเข้าใจถูกแล้วแหละเอามือกดตุ่มนั่นเลยเร็วๆเข้าฉันอยากจะออกไปแล้วออกไปก่อนเลย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster ค่ะและตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox
นี่ช่วยฉันด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอาพวกเราออกไปทีช่วยด้วย
เจ้านายเหมียวว่าที่นี่มันเงียบแบบแปลกๆนะจริงๆแล้วคุกน่าจะมีตำรวจสิ เอ๊ะตำรวจหลับอยู่
นี่แม่หนูมาทางนี้เร็วๆเข้าทางออกอยู่ทางนี้โอ้โหทางล่วงสะดวกปลอดภัยรีบนั่งไปก่อนเลย
เจ้านายเออเออเหมียวกลัวตำรวจจับได้เหมียวไม่ต้องกลัวนะโอเคสำหรับด่านนี้นะคะก็เราจะเล่นเป็นนักโทษที่จะทำการแหกคุกนั่นเองค่ะซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะเหมียวซังกับพี่ซีจะไม่มีทางเข้าไปอยู่ในคุกแน่นอนเพราะอะไรล่ะเจ้านายก็เพราะว่าเรานะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมนำใจนะคะการที่เข้าคุกเนี่ยก็จะต้องทำความผิดใช่ไหมล่ะเหมียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ทำความผิดนะคะใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนั่นเองค่ะอ่าสุดยอดไปเลยอุ้ยตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นบทบาทสมมุติในการเป็นนักโทษก่อนละกันสำหรับเกมนี้นะคะเราจะต้องใช้ไหวพริบในการ ดูด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะงงมากๆเลยค่ะ
นี่แม่หนูทางออกอยู่ทางนี้แต่ว่าประตูมันล็อกนะเธอไปหากุญแจมาเร็วๆเข้าเซ่
เร็วครับพี่เราจะต้องไปหากุญแจมาแล้วนะตอนนี้ผมจะเฝ้าอยู่ตรงนี้ อ่าเจ้านายมันล็อกจริงๆด้วยเอาเลยค่ะดูเหมือนว่าพี่ซีจะต้องไปทำการหากุญแจนะคะซึ่งกุญแจอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ค่ะแต่ที่รู้ๆเราจะต้องหาวิประตูเปิดอยู่นะคะ โอเค นี่มันคือทางที่เราออกมาจากห้องขังตอนแรกนะคะ ตอนนี้หรือว่ากุญแจจะอยู่ที่ตำรวจคนนั้นนะเหมียว
ใช่แล้วแหละเร็วเข้า
อ่าที่รักอย่าสิจ๊ะ อ้า ดำไปเหยียบหัวเขาดำตายเลยวิตำรวจนะคะถึงแม้ว่าจะหลับเนี่ยเราไม่สามารถที่จะโดนตัวเขาได้นะดำตอนนี้พี่ซีได้เอากุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ที่รู้ๆได้กุญแจมาแล้วนะคะหนึ่งดอก ไปเลยนะคะตอนนี้จะไปทำการไขดอกกุญแจอันนั้นค่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ยเสียงดังไม่ได้แล้วนะเนี่ย
วิไขกุญแจก่อนนะคะเออไขไม่ออกเออเหมียวกุญแจมันน่าจะไขตรงนี้สิ เออทำไมประตูถึงมีกุญแจอยู่ตรงนี้ ไปแล้วครับพี่วิเข้ามาแล้วนะคะวิดนตรีตื่นเต้นมาก ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราจะเข้ามาในห้องโถงน่าจะเป็นห้องที่ เก็บของของนักโทษหรือเปล่าพี่ซีไม่แน่ใจนะ ไปกันดีกว่านะคะอุ้ยมาแล้วตื่นเต้น อุ้ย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 นี่ห้องอะไรอ่ะ อุ้ยมีเหรียญให้เก็บด้วยค่ะเก็บเหรียญก่อนเพื่อความงกเออ เก็บก่อนนะคะเก็บก่อนนะคะ เออเร็วๆเข้าเจ้านายอย่าเพิ่งมางกอุ้ยข้างหน้านี้อุ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นที่อาบน้ำหรือเปล่ามีน้ำอยู่ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะโอเคไปกันได้ค่ะเร็วครับพี่เร็วครับพี่โอ้ยตื่นเต้นจริงๆเลยสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย โอ้ทางเดินยาวมากๆเลยนะคะ มีลูกศรให้ชี้ไปทางขวามือไปกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นตำรวจอยู่ไหนกันหมดเราไม่รู้ ที่รู้ๆมีแค่เราสองคน เจ้านายเออเออดำเข้าไปในห้องนั้นแล้วอุ๊ยติดติดติดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอแป๊บนึงนะคะ อึ๊บนี่นี่นี่ต้องทำอย่างนี้ค่ะโอเคค่อยโผล่ตัวออกมาอุ้ยมีไอเทมให้เก็บด้วยค่ะเก็บก่อนนะคะเผื่อไปใช้ประโยชน์อะไรได้ ไปเถอะครับพี่อย่ามัวแต่ช้า โอเคเรียบร้อย อุ้ยอะไรแดงๆข้างหน้าไม่แน่ใจนะคะแอบก่อน
นี่แม่หนู ข้างหน้านั่นเห็นไหมมีตำรวจอยู่นั่นนะเธอจะต้องทำการไต่ไปตรงขอบหน้าต่างนะแล้วก็ไปเอากุญแจกับแผนที่เร็วๆเข้า
อุ้ย ตำรวจนะคะตอนนี้กำลัง เอ่อเมายานอนหลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ตาเป็นถั่วต้มมากๆเลยโอ้โห เพียบเลยตำรวจมีแสงเลเซอร์ตรวจจับนักโทษด้วยผ่านไปแล้ว <laughs> เอาล่ะเข้าไปในห้องนี้ดีกว่านะคะไม่รู้ว่าจะเจออะไร
นี่เธอไม่ใช่เพื่อนของนายนี่ฉันไม่มีวันให้กุญแจกับแผนที่หรอกนะ เอ้ยขอบใจมากเพื่อนแต่ว่าเราพวกเดียวกันนะให้เขาไปเถอะ
ตอนนี้เนี่ยพี่ซีก็ได้แผนที่มาเรียบร้อยแล้วนะคะจากเพื่อนของนักโทษอีกคนนึงค่ะ แมปนี้บอกว่าเราจะต้องไปทางนี้นั่นเองไปกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางที่มาก็คือทางนี้ต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้เท่านั้น อึ๊บหุยไม่ขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอึ๊บ อีกทีนึงโอเคเจ้านายพยายามเข้าอุ้ยได้แล้วเหมียวโอเคตำรวจนะคะยังคงตาเป็นถั่วต้มเหมือนเดิมค่ะ เออพี่ครับเร็วๆเข้าเวลากำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จับได้ขึ้นมาแล้วมันจะเกิดงามไส้นะครับพี่ วินี่นะคะกุญแจนะคะไปทางห้องนี้นั่นเอง
เร็วเข้าพวกเธอขึ้นไปทางช่องลมนี่เลย
โอ้ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องมาอยากรู้ตอนนี้หรอกเร็วๆเข้า
โอ้ เราเข้ามาข้างในช่องปล่องอันนี้แล้วนะคะ
พี่ฮะทางนี้เลยฮะพี่ จากแผนที่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไปทางนี้นะครับตามผมมาเลยครับเออผมขอเก็บเหรียญเฉยๆนะครับ
เออน้องดาวคะ <laughs> โอ้ยพี่ก็ตามมาเนอะโอเคเราไปทางนี้นะคะมันมีทางแยกเมื่อกี้นี้น้องดำเก็บเหรียญใช่ไหมคะพี่ซีขอเก็บเหรียญบ้างเออเจ้านาย เร็วๆเข้าดำหายไปแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้พี่ครับผมอยู่นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห
อุ้ยติดติดติดช่วยด้วย
เออพี่ครับไหวหรือเปล่านะโอเคไหวอยู่ค่ะไหวอยู่ค่ะ ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลงไปข้างล่างก่อนนะคะอุ๊บ วิ นี่นะคะเพื่อนเราอยู่นี่ค่ะ
โอ้ยฉันเจ็บขามากๆเลยนะ เธอไปก่อนเลยเออ จากแผนที่นั่นแหละเดี๋ยวฉันตามไปนะเออ ไปก่อนเร็วๆเข้าสิอย่ามัวแต่ช้า
โอ้โห จากแผนที่นะคะทางออกเนี่ยมันอยู่ในห้องโถงนี้แหละค่ะน่าจะเป็นทางนี้นะ วิ
เจ้านายไอ้ดำหายไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมียว วิ ดนตรีเปลี่ยนค่ะ
เจ้านายระวังนะ
เน่เน่ทางนี้ทางนี้ ลงไปเลยข้างล่างนั่นนะ ฉันได้ขุดอุโมงค์เตรียมไว้ให้พวกเธอแล้วนะ เร็วเข้าก่อนที่ตำรวจจะมาเห็น
แน่ในนี้นะเหรอ
ใช่แล้วแหละลงไปเลยนะเหมียวซัง โอ้โหตอนนี้นะคะดำได้หายไปแล้วค่ะดำน่าจะนำเราไปก่อนแล้วโอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็ได้ลงมาในชั้นใต้ดิน แล้วชั้นใต้ดินนี้ก็มีลาวาด้วยค่ะ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
แย่แล้วโอ้ยฉันไม่มีเสียงจะคุยกับพวกเธอแล้ว
อ่าเพื่อนเราไม่ไหวแล้วนะเจ้านาย
วิตอนนี้เราต้องรีบกระโดดไปก่อนแล้ว
อ้าดำไฟไหม้
โอ้ไฟไหม้ดำเฉยเลยนะคะ อุ้ย ไม่เป็นไรนะเหมียวซังเดี๋ยวดำก็เกิดใหม่จ้ะ ตอนนี้เรากระโดดข้ามลาวาไปก่อนนะคะมันจะต้องมีทางออกแน่ๆเลยอะแต่ตอนนี้เดินไปตามทางก่อนนะ อุ้ยมีแร่ด้วย
อ่ากระโดดดีๆนี่ไงดำ
หูดำมาถึงนานแล้วแน่ๆเลยนะคะ โอเคดีมากเลยค่ะจุดคบเพลิงไว้ โอ้พี่ซีจะต้องไต่หินข้างหน้าไปแน่ๆเลยค่ะ
นี่พวกเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ โอเคจะหนีใช่ไหมฉันจะคอยดูต้นทางตรงนี้ให้ไปกันเลยเถอะ
โอ้โหมีเพื่อนดูต้นทางให้เราด้วยนะคะ หินนี้ดูเหมือนว่าจะกระโดดยากมากๆเลยขอดับไฟแป๊บหนึ่งนะคะ โอกาสในการแกว่งมือมันจะได้ ดีขึ้น
อ่าเหมียวว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย
ไฟเริ่มไหม้ที่นี่แล้ว ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ เร็วๆเข้า รีบไปสิ ระวังด้วยนะมันกระตุกกระตักนะเธอเห็นไหม
โอเคขอเก็บเหรียญแป๊บนะคะไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้เอาไปทำอะไรได้แต่ขอเก็บไว้ก่อน โผุดผุดโผล่โผล่นะคะ ฮึบ เรียบร้อยค่ะ โอเคตรงนี้นะคะดูเหมือนว่ามันจะเลื่อนได้นี่พี่ซีมาตรงนี้ละ พี่ฮะเร็วๆเข้า หุยไม่กล้ากระโดด เรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะเดินตามทางไปก่อนแล้วกันเนาะ มีแต่ความมืดนะคะเนี่ย ความมืดเข้าครอบงำ
เจ้านายไปทางไหนต่อดี
วิดำนำทางไปแล้วนะคะ พี่ซีไม่แน่ใจเหมือนกันนี่นี่นี่มันมีหลุมข้างล่างนี้ค่ะ โอเคโผล่หลุมเรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อละดำ วิควันมันผุดขึ้นมาแล้วนะคะ
<coughs> การจะไปได้เธอต้องส่งตัวกันนะเอาเร็วเข้า ต่อไปดำลงมารับพี่เขาสิ
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งตัวพี่ไปเองโอเคเยี่ยมยอดครับพี่เจอกันข้างบนนะครับเดี๋ยวผมขอสลายหายต่อยแป๊บ
เอ๊ะดำสลายไปแล้ว
วินั่นไงเหมียวดำมาโผล่ตรงนี้แล้วนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะการเป็นทีมเวิร์คของเราในการแก้ไขปัญหาเนี่ยระดับห้าดาวเลยทีเดียวไปกันต่อเถอะดำตอนนี้นะคะพื้นก็เริ่มมีควันออกมาเรียบร้อยแล้ว ร้อนมากๆเลยนะคะรีบไปกันเถอะ โอ้ดูข้างล่างดิ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าตกไปเนี่ยจะเจออะไรนะคะ ฮึบ พี่ฮะตามมาเร็วๆเข้า โอ้เกือบตก อ๋อมันไต่ได้นะคะ
อ้า น่ากลัว
เหมียวใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ดำนำหน้าเราไปแล้วนะคะพี่สีตามหาดำไม่เจอแล้วเพราะว่ามันมีแต่ความมืด ฮึบโอเคดำเต้นรอเลยอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปกันเถอะดำไปกันต่อเลยอ๋อขอเก็บเหรียญแป๊บ
เจ้านายแล้วเร็วเข้าเออมันมืดเออเหมียวกลัว
เหมียวไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เรามีคบเพลิงอย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่น่าหลงไปไหนหรอก
มีแต่ความมืดทั้งนั้นเลยนะเจ้านาย
นี่ไงเหมียวเมื่อกี้นี้เราไต่หินจากข้างล่างนะคะขึ้นมาข้างบนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปสู่ผิวพื้นดินด้านบนนะคะ อันนี้พี่ซีเดานะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไง
อ่ามีแต่ความมืด
เออเหมียวเธออย่าร้องสิฉันตกกระจาย
ทางนี้แหละถูกแล้วขึ้นไปเลยข้างบนนั่นแหละถูกต้อง
โอ้ยตอนนี้ดำวิ่งเร็วมากเลยพี่ฮะเร็วๆเข้าผมรีบผมรีบหูอย่าพึ่งอย่าพึ่งทิ้งพี่ไปค่ะ ฮึบ ข้างหน้านะคะมัน มันหุบหุบโผล่โผล่ โอเค อึ๊บ อุ๊ยแถววันนี้ ไหนต้องลองดูก่อนนะคะดับไฟก่อนโอเคไต่ได้ค่ะ เจ้านายกระโดดเลยโอ้โหจุดไฟแป๊บ เรียบร้อยนะคะ โหดนตรีก็เล้าใจเหลือเกิน นี่มันเกมอะไรกันนี่ อารมณ์แบบกลัวซอมบี้โผล่ออกมา <laughs> หนังหักมุมเออคงไม่ใช่หรอกมั้งเจ้านาย โอ้โหบรรยากาศมันให้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ดำหายไปแล้วนะคะสงสัยดำนำเราไปก่อนอีกแล้วนะคะเนื่องจากเมื่อกี้นี้พี่ซีได้ตายไปเรียบร้อยนะคะกระโดดพลาด ตื่นมาอีกทีก็ไม่เจอดำแล้วอ่ะเหมียวซัง
นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่นะดำขึ้นไปตั้งนานแล้วฉันขุดเหมืองไว้ให้แล้วเนี่ยขึ้นไปเลยข้างบนนั่นน่ะ มีอุโมงค์อยู่เห็นไหม
อืมขุดหลุมให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้
เร็วๆเข้าระวังด้วยตำรวจเยอะ
ว้าตำรวจมาแล้ว หลังจากที่พี่ซีโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะก็เจอตำรวจไล่ยิงเลย วิ่งหนีก่อนเร็วเหมียวซัง หูมาสองคนเนี่ยจะไม่รอดแล้วนะเนี่ยเออ กระโดดขึ้นรถกันค่ะ อ่าตกเลยหูเหมียวใจเย็น ตอนนี้ต้องหนีอย่างเดียวนะคะ โอ้ตาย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 
อ่าเจ้านายแล้วดำอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเหมียวเดี๋ยววิ่งไปตามทางก่อนนะคะโอ้โหต้นไม้โค่นล้ม อุ้ยเห็นอะไรแสงแวบๆค่ะดำจุดไฟ กระโดดเหย่งๆรอแล้วแล้ว
เจ้านายไปเร็ว
ๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยตำรวจ ตำรวจอยู่ตรงนั้น
เร็วเข้าฉันสกัดตำรวจไว้แล้วเร็วๆเข้า
อุ้ยตำรวจนะคะ วิ่งวิ่งอยู่กับที่
นี่อย่าคิดนะว่าเธอจะรอดจากฉันไปได้นะเอ้ยอย่าจับขาฉันสิ
โอ้ยหนีก่อนแล้วตอนนี้เออ เร็วครับพี่เร็วครับพี่ เร็วรีบขึ้นไปในนั้นแล้วครับ อุ้ยตอนนี้นะคะซอยถี่ยิบ วิ่งหนีอย่างเดียวแล้วค่ะไม่หันไปดูข้างหลังด้วย
เออเจ้านายวิ่งเร็วๆ
อุ้ยเป็นเกมที่สนุกมากๆเลย แล้วข้างบนนั้นจะมีอะไรอะดำ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันรีบไปเถอะครับ
เจ้านาย หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ
เร็วเข้ารีบขึ้นฮอไปเลยโอ้ยฉันเหนื่อยมาก พาพวกเธอหนีเหนื่อยสุดๆเลย
เออเจ้านายจะขับฮอเหรอเนี่ย
เออใช่แล้วล่ะเหมียวโอเคเต็มตัวไปแล้วนะไปกันเลย เยอะโฮและแล้วนะคะเราก็ออกจากคุกนรกแห่งนั้นได้ค่ะโอ้ยสุดยอดเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะคะโอเคถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีไม่ว่าจะเป็นวาดภาพเอ่ยระบายสีเอ่ยหรือจะทำกราฟิกอะไรก็ได้นะคะ ส่งมาได้ทางลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ขอบคุณมากๆเลย น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยกดตรงนี้เลยนะ มาเป็นเพื่อนกับเหมียวเธอะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ ดูเลยดูเลย